ทำไมพลังความมั่งคั่งยังไม่ไหลมา ทั้งที่เจ้าเองก็โหยหาเหลือเกิน ข้าจะเปิดไพ่ให้กับเจ้าที่กำลังตั้งใจสร้างทางชีวิตใหม่ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเงินไม่มา โอกาสไม่เข้า ลองฟังคำเตือนจากไพ่วันนี้ดูนะ ไพ่ใบแรกเนี่ยได้เบเกอรี่ จะเป็นพลังงานของการให้อย่างอ่อนโยน เจ้าอยากปั้นชีวิตให้เป็นเหมือนขนมอบหอมกรุ่น ที่ใครได้กลิ่นก็รู้สึกอบอุ่น เจ้าอยากให้คนรอบข้างมีความสุข อยากให้เงินไหลมาด้วยพลังงานดีๆ แต่ขณะเดียวกันเจ้าอาจลืมว่าการให้แบบไม่รู้จักพักก็เป็นพลังที่ละลายตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว มันก็เลยทำให้เจ้าเหนื่อยมากอยู่ตอนนี้อะ เหนื่อยแบบพักเท่าไหร่ก็พลังไม่กลับมาสักที แล้วใบที่สองก็คือ Fruit Tree แล้วก็ขยายด้วยราชินีเหรียญนะ Fruit Tree อ่ะคือพลังที่เจ้าต้องเคลียร์ ก็คือความกังวลว่าจะไม่พอ เจ้ากำลังปลูกต้นไม้ที่ยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่มือเจ้ากลับเขย่ากิ่งไม้ทุกวันแล้วถามว่าทำไมยังไม่มีผล ราชินีเหรียญมาปรากฏเพื่อบอกว่าเจ้าคู่ควรกับความมั่งคั่ง แต่อย่าหวั่นไหว เพียงเพราะผลยังไม่ออกในวันนี้ ความกลัวจะทำให้ต้นไม้แห่งเงินของเจ้าเติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็น ใบสุดท้ายนะคะ Fail Harvest และขยายด้วยไพ่หนึ่งไม้เนาะเส้นทางเงินที่รอเจ้าอยู่คือการยอมรับบทเรียนจากการพลาด เพราะเจ้าไม่ได้ล้มเหลว เจ้าแค่ลงมือเร็วไปในช่วงที่ดินยังไม่อุ้มน้ำ แต่ดูสิหนึ่งไม้กำลังขึ้นมาจาก เนี่ยค่ะ ออกมาจากไข่แล้วเนาะ มันคือพลังของผู้ที่ยังไม่ยอมแพ้ ยังมีบางสิ่งในตัวเจ้าที่ลุกขึ้นใหม่ได้อีก และแข็งแกร่งกว่าเดิม เงินไม่ได้หายไปไหน มันกำลังรอให้เจ้าหยุดตีกับตัวเอง แล้วกลับมาปลุกพลังในหัวใจว่าข้ายังเป็นผู้เสกชีวิตของข้าได้เสมอ ถ้าคลิปนี้สะท้อนใจเจ้า ขอให้ใช้มันเป็นคาถา เพื่อย้ำกับตัวเองว่าข้ายังไม่จบ ข้ายังลุกขึ้นสร้างได้เสมอ So mote it be. แม่มด ARCPOSH Tales.